อนุสัญญาสิทธิเด็กครบรอบ 30 ปีแล้วนะครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ถือโอกาสนี้รณรงค์ภายใต้โครงการเยาวชนรุ่นใหม่ยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชนครับ จู่โจมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตอนนี้นะครับนายวัด ติงสมิตรได้หมดวาระกลายเป็นอดีตประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไปแล้วนะครับ คุณประกายรัตน์ ต้นธีรวงศ์เข้ามาทำหน้าที่แทนประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพิษโควิด-19 นะครับทำให้กิจกรรมหลายกิจกรรมของกสม.ที่วางแผนไว้ต้องงดหรือไม่ก็เลื่อนออกไปครับ ตอนนั้นคุณประกายรัตน์เล่าว่ากะว่าจะมีโครงการเผยแพร่ความรู้เรื่องสิทธิเด็กหลักสูตรสิทธิมนุษยชน 5 ระดับชั้นตระเวนไปทั่วประเทศ พอประกาศภาวะฉุกเฉินทุกอย่างต้องงดหมดครับกระทั่งล่าสุดเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้ว จึงได้จัดการประกวดนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการเคารพสิทธิมนุษยชน ระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาในโครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชน Young Standing Up for Human Rights ไปสดๆร้อนๆครับ คุณประกายรัตน์ ต้นธีรวงศ์เล่าด้วยความตื่นเต้นว่าปกตินะครับจะต้องมีการอบรมให้ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนและสิทธิเด็กก่อน แต่นี่เป็นการส่งผลงานเข้าประกวดของเด็กนักเรียนจากทั่วประเทศตามจินตนาการของเด็กล้วนๆโดยไม่มีการชี้นำจากผู้ทรงคุณวุฒิเลยนะครับ
เรียกว่าเชิญชวนโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะให้ส่งแผนงานโครงการเข้ามาประกวดก่อนนะคะแล้วเราก็มีคณะกรรมการเพื่อจะกลั่นกรองแผนงานโครงการนะคะแต่ละ ของนักเรียนนะคะแล้วก็นักศึกษาด้วย
เมื่อผ่านการพิจารณาจะให้เงินทุนทีมละ 20,000 บาทไปจัดทำนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการเคารพสิทธิมนุษยชนในรูปแบบใดก็ได้นะครับ
เราก็บอกว่าครั้งนี้เราขอกว้างดีกว่าให้น้องๆได้ไปคิดกันเอาเองนะคะว่านวัตกรรมของน้องๆเนี่ยนะคะจะออกในรูปแบบไหนที่มันจะสื่อสารให้กับคนนะคะได้เข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชน ทั้งในโรงเรียนของน้องนะคะตัวน้องเองแล้วก็ส่งไปยังชุมชนนะคะ
ขอให้เป็นนวัตกรรมผลงานโดยฝีมือของนักเรียนนักศึกษาเรียบง่าย
นวัตกรรมที่ส่งมาเนี่ยก็ใช้มือถือนะคะตัดต่อมาอย่างเรียบร้อยเพราะคนที่เราให้เงินไปเนี่ยเราบอกเวลาส่งกลับมาเนี่ยนะคะคือ1จะต้องบอกวิธีดำเนินการมานะคะ2ต้องบอกวิธีการเอาไปเผยแพร่ นะคะว่าคุณเผยแพร่อย่างไรแล้ว3จึงจะเป็นตัวนวัตกรรม10นาที
ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรที่ชนะเลิศในระดับมัธยมศึกษาและวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ในระดับอุดมศึกษาครับ
อย่างโครงการที่ได้ที่1เนี่ยเราขอให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะทางมหาวิทยาลัยก็ได้กรุณากลับไปแปลแล้วเราก็ส่งไปให้ทางสหประชาชาติได้เห็น
และก็เผยแพร่สู่สายตาชาวโลกเด็กไทยว่ามีความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนมากน้อยเพียงใดครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงผลงานที่ส่งเข้าประกวดบางชิ้นดีมากแต่ไม่ได้รับรางวัลเพราะอะไรครับ
มีบางโรงเรียนนะคะท่านส่งมาเนี่ยในช่วงสถานการณ์โควิดเพลงที่ท่านรณรงค์เนี่ยโอ้โหเพราะแล้วได้ใจเลยนะคะแต่ปรากฏทำนองเพลงเนี่ยไป เอาทำนองเพลงที่เป็นยอดนิยมของที่อื่นมาใส่
ที่มีลิขสิทธิ์
ใช่ค่ะแล้ว
เราก็ละเมิดสิทธิ์เขา
ใช่ก็เลยต้องตัดออกไปนะคะก็เลยไม่ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การเคารพลิขสิทธิ์ก็คือการเคารพสิทธิมนุษยชนอย่างหนึ่งนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนากระป๋าแหงม
คณะกรรมการสิทธิ์เองเราก็ตระหนักนะคะในเรื่องการให้ความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องสิทธิมนุษยชนกับเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศเรานะคะนอกจากจะให้เด็กๆได้รู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองแล้วกรรมการสิทธิ์ก็ต้องการให้เด็กๆได้เคารพในสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะคะ
ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานนะกระป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน